หลายจังหวัดทางภาคเหนือตอนล่างยังมีน้ำท่วมขยายวงกว้างอยู่นะคะส่วนที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินจังหวัดพิจิตรสถานการณ์น้ำตอนนี้ยังไม่คลี่คลายค่ะหลังจากที่มีมวลน้ำไหลมาเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะ สภาพพื้นที่ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินจังหวัดพิจิตรกลับมามีน้ำท่วมขังค่ะหลังจากเครื่องสูบน้ำเกิดชำรุดเสียหายก็ทำให้น้ำจากแม่น้ำน่านไหลเข้ามาสมทบท่วมภายในโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและก็เจ้าหน้าที่ทหารก็ต้องมีการนำแผ่นปูนเนี่ยมาทำทางเดินเพื่อให้ประชาชนสามารถเดินทางไปพบแพทย์ได้สะดวกขึ้นพร้อมกับนำหินมาถมทางเข้าให้รถยนต์ฉุกเฉินสามารถที่จะส่งผู้ป่วยเข้าถึงอาคารภายในได้ด้วยขณะที่ถนนบริเวณหน้าโรงพยาบาลก็มีน้ำไหลเข้าท่วมเพิ่มนะคะก็ถือว่าเป็นอุปสรรคในการสัญจรค่ะ นายแพทย์วิสิทธิ์อภิสิทธิ์วิทยานายแพทย์สาธารณสุขพิจิตรเปิดเผยว่า ในส่วนของพื้นที่ทุกหน่วยงานก็กำลังเร่งแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะระบายน้ำออกจากโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดค่ะขณะที่การบริการทางการแพทย์ยังสามารถเปิดให้บริการแก่ประชาชนได้ทุกแผนกยกเว้นการส่งต่อคนไข้จากโรงพยาบาลอื่นมารักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหินนะคะให้ไปส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลพิจิตรแทนก่อนค่ะ เช่นเดียวกับสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกก็ยังสร้างความเดือดร้อนและก็กระทบต่อประชาชนเป็นวงกว้าง
เนาะปีไหนฮะ
ตามระดับความสูงของแม่น้ำยมค่ะล่าสุดน้ำได้เอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนด้านหลังของโรงพยาบาลบางระกำทำให้ชาวบ้านก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ต้องอาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพังเนื่องจากว่าพื้นบ้านน่ะลื่นจากดินโคลนนะคะที่มากับน้ำหรือพื้นไม้กระดานที่อาจจะผุพังทำให้เสียง
อืม ลูกออกไปแล้ว
ร่วงหล่นลงน้ำแม่ยมเนี่ยที่มีความลึกได้อีกทั้งยังต้องผวาดหวาดผวากับสัตว์มีพิษที่มากับน้ำท่วมด้วย
ห้องนงห้องน้ำก็ไม่ได้แล้วเนาะ
ก็ทำให้ลูกหลานนั้นต้องตัดสินใจอพยพไปอยู่บ้านญาติเป็นการชั่วคราวค่ะ ส่วนที่นครสวรรค์ชาวบ้านในตำบลบางพระหลวงอำเภอเมืองนครสวรรค์ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมถนนทุกสายถูกน้ำท่วมสูงรถยนต์รถจักรยานยนต์ไม่สามารถใช้ได้ค่ะชาวบ้านก็ต้องพายเรือจากหมู่บ้านเป็นระยะทางกว่าสองกิโลเมตรก่อนที่จะไปโดยสารรถซาเล้งเข้าไปในเขตตัวเมืองของเทศบาลนครนครสวรรค์เพื่อหาซื้ออาหารและก็ของใช้ที่จำเป็นมากักตุนไว้ภายในบ้านทั้งข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็น้ำดื่มค่ะเนื่องจากว่าระบบประปาของหมู่บ้านตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะจ่ายน้ำได้นะคะนอกจากนี้ชาวบ้านยังมีปัญหาในเรื่องห้องสุขาด้วยที่ใช้การไม่ได้เพราะว่ามีน้ำท่วมสูงทำให้ต้องมีการพายเรือออกไปกลางทุ่งในเวลาที่จะขับถ่ายค่ะ